สวัสดีมิตรรักนักปั่นสายทุนน้อย วันนี้หม่องก็เหมือนเดิมแหละ หม่องก็ใช้โปรโมชั่น เติมยี่สิบรับร้อย ซึ่งมันได้ห้าหกรอบต่อวันน่ะ นี้หม่องหม่องก็ รอบสองรอบแรกหม่องก็โดนไป แต่รอบที่สามรอบที่สี่เนี่ย หม่องไปได้พวกนี้มา เยอะจัดเลยอ่ะ ความจริงไอ้ตัวเนี้ยมันจะไปลุยแปะนอนตั้งแต่บ่ายแล้ว แต่ ไอ พี จี ของ Betfix มันปิดปรับปรุง อ่ะ เดี๋ยวมาดูรอบเย็นกันว่า รอบเย็นนี้หม่องเติมเข้าไปยี่สิบเนี่ย มันก็ มันก็ เติมไปสักประมาณ ห้าโมงครึ่งนะ มันก็ มันก็ มันก็ได้มาเท่านี้ เหมือนเดิมนี่หม่องบอกอะหม่องไป ตะลุยมาจอง แต่วันนี้หม่องไปหม่องไป ไอเนี่ย ทำให้หม่องได้ถอนเนี่ยไอ้ Wildfire อะไรเนี่ยไอ้ประทัดอะไรเนี่ย ทำให้หม่องได้ถอน ถอนไปรอบหนึ่งแล้วแล้วหม่องก็ อัดเข้ามาใหม่ อัดเข้ามาใหม่ปุ๊บเนี่ยหม่องก็ไปใช้มาจองอะไรเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วหม่องก็ได้มานิดหน่อย เนี่ยได้มา พอจะไปเตะแปะได้สามรอบ เตะแปะกันนี่ว่า ไม่รู้ Betfix มัน พี จี ใน Betfix มันใช้ได้ยังไม่รู้นะ ยกเงินก่อน มองถอนมารอบหนึ่งแล้วอ่ะหม่องก็ สุขใจที่จะเล่นทั้งวันแล้วก็คือวันนี้เล่นฟรีแล้ว วันนี้ ไม่เสียหายละ แล้วเมื่อวาน หม่องก็ใช้การล่ารางวัลไปได้ มาอีก ร้อยเครดิตนะฮะมันก็ไม่เสียหายละมีเงินกินเบียร์มีเงินอะไรละ มา ครับ พี จี ในเบ็ดฟิก ใช้ได้แล้วก็ เราจะตะลุยแปะนอนกันสามไม้ พี จี เลื่อนอีกแล้ว พี จี เลื่อนอีกแล้ว ทำไมไม่ได้เลย แต่แต่รอบที่มองถอนเนี่ยมอง มองไปพักกันเพย์มันนะ แล้วก็ ไปซื้อไอ้ ไอ้ Buffalo King Megaway อ่ะ มันได้เซนเซมาเหมือนกันแหละ แล้วหมองอัดคลิปนี้แหละ แต่ ไม่รู้ว่าทำไม Pragmatic Play มันอัดคลิปไม่ได้ คลิปหาย เลยไม่ได้เห็นช็อตที่ดีเลย ไปซื้ออะไรได้มั่งเนี่ย เพื่อให้ดูกันเนี่ย บูปินเหรอ บูปินไม่ถึง รีแลกเหรอ เออ รีแลกมันซื้อได้ไม้หนึ่งนี่หว่า ไอ้นั่นซื้อถูกๆเลย เห็นมาเล่นกันอยู่ ไอ้โทเมโต้อะไรเนี่ย โทเมโต้อะ มันนี่เทน มันนี่เทนซื้อไม่ได้มั้ง มันนี่เทนน่าจะเบ็ดแพงอยู่ ไอ้ไอรอนแบงก์ก็น่าจะไม่ได้ ด้วยงบร้อยกว่าบาท แต่โทเมโต้น่าจะได้อยู่ โทเมโต้เป็นไงวะเนี่ย โทเมโต้ ตาก็ไม่ดีแล้ว อื้อหือ คลิปไม่สมบูรณ์เลย ลองไอรอนแบงค์นี่ซื้อได้เปล่า ไอรอนแบงค์เบ็ดกี่บาทเนี่ย อยู่ร้อยเก้าสิบสอง ไอรอนแบงค์ใช้กี่บาทอะ ห้าบาท อ่ะ มีร้อยเก้าสิบสองมาเล่น Iron Bank ให้ดูตาสองตานะ แต่ซื้อไม่ได้หรอก ความจริงจุดประสงค์คือจะซื้อแปด พี จี แต่เห็นว่าเนี่ยมาจะได้คลิปจะได้สมบูรณ์ มา Iron Bank สักสองตาสามตา เอ มาคิวมา ตาที่สอง ตาที่สาม ได้อะไรเนี่ย ได้คิว ได้เหล้า แถมอีกตา จบคลิปแค่นี้นะ ยี่สิบบาทมันสามารถล่องลอยได้หมดแหละ แต่จุดประสงค์อยากจะมาซื้อแปดนอนให้ดูจริงๆ ชอบกดไลค์ ถูกใจกดแชร์ ฝากกด subscribe ติดตามกันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้หมอง โชคดี มิรักนักปั่นทุกคน